ครับวันนี้นะครับเราก็จะเอารถ Super car นะครับสองคัน ไปแลกกับพระองค์เดียวนะครับแต่ว่าพระองค์เนี้ย อ่าผมคุยจบซื้อขายไปเรียบร้อยแล้วเมื่อคืนนี้นะครับก็เป็นพระปิดตาหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันนะครับเป็นสุดยอดอ่าพระปิดตาที่ต้องบอกว่าเป็นอันดับหนึ่งของประเทศไทยเลยนะครับก็ตกลงกันไว้ว่าจะเอารถสองคันนี้ ไปแลกนะครับ ก็คันแรกก็เป็นโรลส์รอยนะครับ อันนี้ตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับ เสียดายมากเลยอะแต่ว่า ไม่ได้ใช้นะครับก็คือ เราไม่อยากใช้รถแพงๆนะครับ แล้วก็คันที่สอง ก็จะเป็นแมคคาเรน อันนี้เป็นแมคคาเรนนะครับ แมคคาเรนเจ็ดสองศูนย์ เอส Apex นะครับ เอาสองคันเนี่ยไปแลกกับพระองค์เดียวทุกคนตอนนี้เราก็กำลังอ่ารื้อของดูอยู่ว่ามันมีอะไรที่แบบตกค้างเหลืออยู่ในรถหรือเปล่า พวกของใช้พวกเอกสารสำคัญอะไรแบบเนี้ยเสียดายมากเลยอะไปหมดเลยอะลูกชายคนโตลูกชายคนเล็กไปหมดเลย รื้อรื้อเลยรื้อเลยมีอะไรเหลือไหมรื้อออกให้หมดจะเอารถไปให้เขาแล้วตอนนี้เราก็ กำลังเตรียมรถนะครับจะเอารถไปให้ที่ ที่เต็นท์นะครับเมื่อคืนนี้นะครับพอดี ดูพระกับพี่ต้อมนครสวรรค์นะครับเราพี่ต้อมนครสวรรค์เนี่ยเอาพระปิดตามาให้ผมดูองค์หนึ่งผมอยากได้มากนะครับก็ ตกลงกันว่าเอารถแรก รถสองคันแรกพระองค์เดียวเสียดายมากเลยแต่ว่าเก็บไว้ก็ไม่ค่อยได้ใช้นะครับเมียด่านะครับเมียบอกไม่ให้ซื้อรถเยอะนะครับแต่ก็มันก็เกินความจำเป็นแหละทุกคนนะครับเพราะว่าใช้รถธรรมดาก็พอแล้วนะครับก็เลยตัดสินใจว่าเออ เอาไปแลกพระจบนะครับ เดี๋ยวพาไปดูว่ามีว่าพระที่แลกเป็นแบบไหน
พระที่เราจะไปแลกมาใช่ไหมทุกคนที่ผมบอกว่ารถอ่าสองคันเอาไปแลกพระนะครับก็เป็นพระปิดตาหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันนะครับหลายๆคนก็สงสัยว่าเฮ้ยพระอะไรทำไมมีมูลค่าสูงขนาดนั้นนะครับก็ต้องบอกว่าเป็น พระปิดตาอันดับหนึ่งของเมืองไทยเขาเรียกว่าจักรพรรดิจักรพรรดิพระปิดตาเลยนะครับหลวงพ่อแก้ววัดเครือวัน ก็อยากได้มากผมก็เลยเอารถ Super car เนี่ยสองคันแลกเลย นะครับแลกเอาพระองค์เดียวแต่ว่าพระองค์นี้นะครับอ่าไปอยู่ในความครอบครองของพี่โทนบางแคเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ จะเป็นองค์นี้นี่นะครับเกือบเจ็ดสิบล้านนะครับทุกคนนี่องค์นี้นะครับ เขาเรียกว่าพระปิดตาหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันพิมพ์ใหญ่หลังแบบ นะครับเนื้อผงคุกลักอันนี้ถือว่าเป็น สุดยอดพระเครื่องที่ ต้องขออนุญาตใช้คำว่าหายากกว่าสมเด็จวัดระฆังนะครับพบเจอน้อยกว่า นะครับองค์ที่เพื่อนๆเห็นอยู่เนี่ยนะครับถือว่าเป็นพระที่ผ่านการใช้ผ่านการใช้มาแต่เป็นพระที่ดูง่ายและคลาสสิกมาก นะครับต้องบอกว่า ถ้าสวยแชมป์แชมป์ ผมว่าน่าจะต้องมีมูลค่าเป็นร้อยล้านนะครับถ้าแบบสวยแชมป์แชมป์ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับผมว่าร้อยล้านขึ้นครับแต่ไม่รู้ว่าร้อยเท่าไหร่แต่เป็นร้อยแน่นอนถ้าสวยแชมป์แชมป์นี่เป็นร้อยล้านแน่นอนครับเอาเป็นว่าร้อยล้านซื้อไม่ได้แล้วกันนะครับเสียดายเสียดายรถด้วยเสียดายพระด้วยไปหมดแล้วผมขายหมดแล้วเอารถไปแลกพระแล้วพระก็ขายไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ หมดไม่มีแล้วนะครับเดี๋ยวไว้ ค่อยหาใหม่นะครับบารมียังไม่ถึงที่จะได้ครอบครองหลวงปู่นะครับถือว่าเป็นสุดยอดพระปิดตาที่โอ้โหในวงการพระหรือผู้นิยมสะสมพระเครื่องเนี่ยต้องตามหากันพระปิดตาหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันใครสนใจอยากได้พระองค์นี้นะครับไปติดต่อที่พี่โทนบางแคได้เลยนะครับอ่ะ อี พี นี้ก็มาทำคลิปให้ดูสนุกๆนะครับใครที่มีพระดีๆ อยากจะขายผม นะครับทักมาหาผมได้ที่เพจรับเช่าพระเครื่องอั๋นโอกินะครับใน Facebook นะผมทักมาได้เลยใครมีพระสวยพระดีอยากจะขายผมทักมาได้เลยนะครับโอเคครับ อี พี นี้ก็เอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับใครที่ชอบคลิปคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้ช่องอั๋นโอกิด้วยครับสวัสดีครับ